Check it.
Sleeping เหรอ Sleep ลูกมามา ลูกก็มามา Sleep sleep sleep. ตัวอะไร อยู่ตรงไหนวะ จะวิ่งขับหนูก็วิ่ง ไม่ยอมทิ้งกระดูก ดู ทิ้งกระดูกไหมทิ้งกระดูกก่อนไหมก่อนจะขับหนูอ่ะ โอ้โหไม่ยอมทิ้งกระดูกเลย แล้วจะเอาปากที่ไหนกัดหนู ฮะเดนเจอร์ No in, no inside. Have the bone in the mouth. Must leave out. Put the map. Put the map. The map. You have map. Put the map. Put them name.